เด็กคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเสียงนะคะ การกำเนิดเสียงนะคะว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะอ่าเด็กๆคะที่อนุบาลสองเสียงเกิดจากการ สั่นสะเทือนนะคะที่เราจะมาดูกันว่าเสียงเกิดจากวัตถุแต่ละชนิดเสียงจะไม่เหมือนกัน เรามาดูนะคะว่าวันนี้คุณครูได้เตรียมอะไรไว้ให้บ้างอันดับแรกนะคะ อันนี้จะมีกะละมังนะคะ และในกะละมังจะมีอะไรเอ่ยก้อนหินอ่ะฟังเสียงนะคะ เสียงดังไหมคะดังอ่ะอันนี้เป็นเสียงของก้อนหินกระทบกับกะละมังนะคะ ต่อไป อันนี้อะไรคะกระดาษไปเด็กคะนะ เสียงกระดาษ อันนี้คุณแอนขยำกระดาษให้ดูนะคะ เสียงของกระดาษเป็นยังไงเอ่ย เสียงดังหรือเสียงเบาคะ เสียงเบาอ่ะโอเคต่อไปถุงขนมที่เด็กทาน เสียงเป็นยังไงเอ่ยเขาแค่เขาแค่เขาแค่ใช่ไหมคะอ่าฟังนะ ต่อไปเสียงอะไรคะ อันนี้อะไรคะกลองอ่ะฟังเสียงกลองนะ เสียงเป็นยังไงเอ่ย เสียงดังและเสียงทุ้มนะคะเขาเรียกว่าเสียงทุ้มได้ยินไหมเอาฟังอีกรอบนะคะ โอเค ต่อไปอ่ะมาฟังเสียงนะคะมาฟังเสียง เป็นยังไงคะเสียง ดังเกินเสียงดังเกินโอเคเสียงดังนะคะตอนนี้เราจะใช้เวลาฟังเสียงดังนะคะเสียงดังไหมคะแสบหูไหมคะ มันเกิดจากการที่วัตถุนะคะกระทบกันเกิดจากแรงสั่นสะเทือนแรงสั่นเห็นไหมคะเกิดเป็นเสียงดังโอเคไหมคะต่อไปอันสุดท้ายมันเป็นสามเหลี่ยมโลหะนะคะอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงนะคะอันนี้เป็นโลหะนะเสียงจะต่างจากอย่างอื่นนะคะ เสียงมาเลยนะสัญญาณรถไฟเหรอใครบอกโอเค เป็นไงคะ เสียงเหมือนรถไฟเลยเสียงดังไหมคะอ่าที่เคยถามอันนี้เสียงอะไรคะ